นี่แหย่ก้นเข็มเองยังได้นะ ลูกๆไม่สามารถแหย่ให้ได้แล้วนะ ตาไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ แต่ทำได้ ดูฝีมือ ขุนประดิษฐ์นะ อันนี้พ่อให้ฉายาว่าขุนประดิษฐ์ ประดิษฐ์เป็นทุกอย่าง สามารถประดิษฐ์ได้ทุกอย่าง <laughs> อันนี้ทำขอบ ทำถุงเสร็จแล้วก็ไปทำเป็นขอบ ทำเย็บถุง เย็บถุงเสร็จแล้วนะ เย็บถุงเสร็จแล้วนี่เอาปลาใส่ตรงนี้ ปลามันก็มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็แช่น้ำไว้ มันก็จะไม่ตาย นี่ปลามันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ปลาก็จะได้สดๆ ได้ขึ้นมาปุ๊บก็ใส่ในถุงนี้ไว้เลย นี่ใส่ขอบนะ ตอนนี้เข้าขอบอยู่นะ ขอบเดียวกับขอบสวิงค่ะ ขอบไม้ข่อยที่ทำไว้คราวก่อน ทำขอบสวิง ทำขอบถุง เบิ่งเฮ็ดดู แหย่เข็มได้สบาย แต่ว่ารูมันใหญ่นะ รูมันใหญ่ แต่ว่าก็ทำได้ เข็มใหญ่ ใช้เข็มใหญ่เย็บ มัดเสร็จแล้วก็เย็บ เย็บขอบ นี่วิธีมัดเขา มัดเงื่อนอะไรก็ไม่รู้นะ มัดไม่มีหลุดนะ มัดแบบนี้เราก็มัดไม่เป็น มัดเงื่อนหยังแม่เขาเอิ้นแม่ แม่ เขาเรียกมัดเงื่อนอะไรนี่
ฮะ
มัดเงื่อนอีหยังนี่เขาเอิ้น
เงื่อน เงี่ยงดุก
ฮะ
เงี่ยงดุก
เงี่ยงปลาดุก อ๋อ เคยเห็นไหม มัดเงี่ยงปลาดุกเนี่ย มัดอยู่อิงติ้งเลย ไม่มีหลุด มัดเงี่ยงปลาดุก เดี๋ยวจะให้แม่สอนมัดอยู่ดอก มัดเงี่ยงปลาดุกนี่ มัดบ่เป็น เพิ่นมัดเส้นหมี่เส้นไหม เพิ่นก็มัดแบบนี้เนาะ แม่นบ่ มัดเส้นหมี่ ยามเพิ่นตำเส้นหมี่เส้นไหม เพิ่นก็มัดเงี่ยงปลาดุกเนี่ย มันจะอยู่ ถ้าเรามัดเงื่อนอะไร เงื่อนพิรอด เงื่อนอะไร เราก็เคยเรียนอยู่นะ สมัยเรียนหนังสือเด็กๆก็ แต่ก็จำไม่ได้ละ ก็มัดเป็นแต่ทบมวยละ หูกระต่ายละ กับมัดตายคา มัดเงี่ยงปลาดุกจั่งซี้ก็มัดบ่เป็น เงี่ยงปลาดุกนี่คือตัดถิ่มอย่างเดียวเลยแม่นบ่แม่ คันสิแก้ ตัดถิ่มแม่นบ่
คนแบ่งเป็นหยังแล้ว
เออ เหี่ยวโลดละ เหี่ยวซะหั่นละ เฮ้ย บัก เอาขวดน้ำ เฮ้ย มันเทขวดน้ำ มันเทขวดน้ำ ตั๋วก็เป็น เตี้ย โอ้ ตั๋ว เอาขวดน้ำไปเท ทำท่าว่าเหี่ยวซั่นบ่ โอ้ย
เขาเรียกว่าตั๋วสิล่ะ
นี่ยายก็ทำ ข้าวไม่กิน ข้าวยังไม่กินนะ ทำให้เสร็จก่อน งานไม่เสร็จอย่าหวังว่าจะกินข้าวค่ะ ต่อค่ะต่อ เดี๋ยวขอบนี้ก็จะไปอยู่ใน
เอา บ่ทันใกล้สิฮอด
ว้าย ยังบ่ใกล้ล่ะแม่ <laughs> ยังหลายอยู่เด้ เฮาก็ได้หน่อยๆ นึง เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะ เราเย็บห่างอะไรไหมล่ะ มันจะหลุดเด้ ปลาออกข้างๆ เด้
พ่อได้กดมันลงล่ะ
มัดแน่นๆ เดี๋ยวไปดูตอนจบกันเนาะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เย็บมาสุดแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตรงสุดท้ายพอดี เย็บเสร็จแล้ว นี่หนีบออก เอาเข็มออกแล้วก็มัด ตอนนี้แหละ ตอนมัดนี่แหละ
มัดแทนได้น้อบาด
มัดแทนได้น้อบาดนี่ อยู่ไม่อยู่ก็ตรงนี้แหละ นี่วิธีมัดของเขา นี่มัดใส่ปลายเข็มนะ ใช้ปลายเข็มช้อนขึ้นมา นี่เอี้ยวใส่ปลายเข็ม เราจะทำเป็นไหมอย่างเงี้ย นี่ดูตา จ้องเขม็ง โอ้โห อยู่แน่นเลย แน่นจริงๆ เลย รอบเดียวเลยเหรอ รับรองค่ะ มัดเงื่อนเงี่ยงปลาดุก
เบิ่งมึงดูบาดนี่ พื้อมึงดู
เอา พื้อเบิ่งดูบาดนี้เป็นได
ดีปานยังบาดนี้
ดีปานยังเลยบาดนี้
ทางนี้ก็ย้อนลงน้ำเก็บปลาทิ้งใส่
ทางนี้ย้อนลงน้ำเก็บปลาทิ้งใส่ นี่ค่ะ
นี่ก็มันมีนั่นน่ะบ่ มีง่าบ่
ง่าคือบ่มีบาดนี้ บ่ใส่ง่าบ่
ดีปานยังบาดนี้
บ่ใส่ง่าติ
เป็นหูออก
<laughs> หนูออกข้าง <laughs> โอ้ย คือเป็นจังซี่แม่ เออ
นี่แหละมันจังดี
นี่มีหูออกข้างด้วย
มากับมัดนี่ เสียบมัดนี่ เอาลงไปแต่แม่ปลาเต็มนี่
ปลาเต็มนี่ ว่าสามมื้อก็บ่แล้วเด้อนี่แม่ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย
เอาขอบไงมันไปใส่แม่
แต่ว่าก้นมันขาดบ่ หาเบิ่งให้แน่
เดี๋ยว เรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะคะ